ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาลงคลิปอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบพานท้ายไม้นะครับ ท่านนะครับวันนี้ก็มีงานมาให้ ชมนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ร่อง 30 30 35ครับ 32นะครับ ตัวนี้นะครับ ขาสั่งมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ทำ ลูกค้าสั่งให้ทำแบบนี้นะครับ ทำตามลูกค้าสั่งนะครับตัวนี้น่า เป็นปืนน่าจะทำเองนะครับเพราะทำตามลูกค้าบอกนะครับ นี่นะครับงานตัวนี้ก็ เป็น ยิงปลานะครับปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้นะครับ แกะลายนะครับ อันนี้แกะลายให้นะครับ งั้นผมส่วนมากจะแกะลายให้หมดเลยนะครับ บางทีก็เป็นร่อง38นะครับตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ ตัวนี้ก็ยังว่าง ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับชุดลมนี่ จำไม่ผิดน่าจะเป็นของช่างหวานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ลูกค้าก็สั่งมานะครับ สั่งมาให้ทำแบบนี้นะครับ แบบสั้นๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สูบมือนะครับ สูบมือ อันนี้ก็จะแพ็คส่งลูกค้านะท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้ก็เป็นถังหน้านะครับตัวนี้นะครับ ถังหน้ามันมีมือสอดอีกตัวหนึ่งนะครับถังหน้าแต่ยังไม่เสร็จครับ ก็เลยยังไม่เอามาชมนะครับเดี๋ยวทำเสร็จถังหน้ามือสอดเดี๋ยวจะมาให้ชมอีกทีนึงนะครับไม่ดูกัน นะครับผลงานครับ ก็ งานก็ทำเรื่อยๆนะครับทำตามลูกค้าสั่งนะครับ นี่ ท้ายยิงปลานี่ก็ ยิงปลานี่ประกอบทั้งชุดนะครับนี่ลูกค้าก็สั่งมานะครับ นี่ก็ส่งให้ลูกค้าครับ ท้ายยิงหน้าไม้ยิงปลาใครสนใจก็สั่งได้นะครับผมก็ทำอยู่นะครับ แต่บางคนเขาไม่รู้นะครับว่า เขาก็สอบถามมาเขาก็ยังก็ทำอยู่นะครับ ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น สีอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สูบมือ2ตัว ที่ถังหน้า ตัวนี้ PCP นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าล่อง38นะครับ ตัวนี้นะ35ครับ35ไม่ใช่38นะครับ ตัวนี้ลูกค้า สั่งให้เจาะอย่างนี้ไปเลย เอาไปโชว์ถัง ตัวถังนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ราคาก็ บ้านๆนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ส่วนตัวนี้ว่างนะครับ ยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็ ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ถังหน้า ตัวนี้ก็ว่างอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ สองตัวนี้นะครับ ไม่มีเจ้าของครับ แต่ พวกนี้นี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้นี่ ลูกค้าส่งตัวนี้มาให้ผมนะครับ ท้ายตัวนี้นะครับ ส่งมาให้ผม เพราะผมต้องเพราะแต่ละอันมันไม่ค่อยเท่ากันนะครับ บางครั้ง ผมกลัวลูกค้าไปใส่เองแล้วมันจะไม่ได้กันนะครับ ก็เลยว่าให้เขาส่งตัวนี้มาให้ผม เดี๋ยวก็ส่งไป ทั้งหมดในทั้งชุดเลยครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เพราะ งานบ้านนอกบ้านนอกบ้านๆครับยังไงก็ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับโอเคครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ